เขาไม่ค่อยแบบว่ามีให้ปรับฟิลเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแค่แบบปรับตาโตปรับแบบหน้าเรียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาคำว่าได้อยู่ แต่แอปนี้หน้าใหญ่กว่าใช่ปะแอปนู้นมันมีปรับหน้าเรียวด้วยแอปนี้ไม่มีปรับ หน้าเลยไม่เรียว ส่งอะไรดีสิบขัว ฟินไม่รู้ฟินไม่รู้ว่ามีของขวัญอะไรบ้างเอาจริงฟินไม่รู้เลยว่ามีของขวัญอะไรบ้างอะ ของขวัญสูงสุดเป็นแฮปปี้แลนด์ปะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ของขวัญ เคยได้พี่เขาส่งให้อันนี้ให้ที่มันเป็นผู้หญิงสองร้อย สูงสุดเออ ไม่รู้ใจพี่ดูแต่ อ๋อ ค่ะตอนนี้ฟินก็อยู่นี่แล้วเนาะ หมุนหมุน หมุนแล้ว ดัดนิ้ว <laughs> ได้ดัดนิ้วพี่โดนได้ดัดนิ้ว อ้าวหมุนพี่หายอ่ะ หมุนพี่หายไปไหนอะวะ ไม่ได้หมุนพี่หายไปแล้วว่าหายไปไหนอ่ะ ไม่เอา พี่โดนได้อันนี้อ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ โอ้ ไม่เอาดัดนิ้วแล้ว อ๋อทำไมมันออกไม่ได้เนี่ย ใครขโมยลงล้อบินไปติ ไอ้เอาดัดนิ้ว นี่ไงเดี๋ยวจะดัดโชว์ละ สวัสดีค่ะพี่บอย พี่โดนพร้อมยัง พี่โดนพร้อมยัง <laughs> ไม่ไม่พี่โดนพี่โดนด้านไหนก่อนนะพี่โดนพร้อมยัง เออ <laughs> ไม่ไม่เอาพี่โดนได้ดัดนิ้วดัดนิ้วก็คือดัดนิ้ว พี่โดนทำได้เปล่า ไม่ พี่โดนได้ดัดนิ้ว โอเค พี่โดนหนุ่มได้หมุนอีกรอบหนึ่ง ส่งจูบพี่ดนได้ส่งจูบพี่ดนได้ส่งจูบ <laughs> แม่ส่งจูบไปแล้ว ส่งจูบไป ได้แล้วเบร <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จะลงกี่โมง น่าจะประมาณสองทุ่มกว่าๆค่ะ เดี๋ยวฟินก็ไปทานข้าวแล้วส่วนพี่วันลบก็จะ inbox มานะคะ เดี๋ยวฟินให้เฟซนะคะ inbox มานะ Hello beautiful rider ในผมไม่ดีกระตุกใหญ่เลย อะไรส่งจูบไปแล้ว ส่งจูบไปแล้ว ทานอะไรวันนี้หรอ ข้าวหน้าเบคอน เราจะได้ครบหนึ่งพันไหม <laughs> พี่โดนได้ส่งจูบ ข้าวหน้าเบคอน ได้ยินเสียงเพลงไหมพอฟินเปิดเพลงยูก็บอกว่าบอกว่าฟินปิดเปิดดัง ฝากติดตามด้วยนะคะ พี่โดนได้อะไร วู้ ดื่มน้ำ พี่โดนได้ดื่มน้ำ พี่โดนได้ดื่มน้ำโอเค เท่านี้นะ เดี๋ยวรีบอีกนิดนึง ใช้ได้สองดาวอีกนิดนึง ดื่มน้ำนะ ขอบคุณค่ะ นี่นะ โอเคไหมพี่โดนเท่านี้นะ โอ้พี่โดนแก้วมันใหญ่อ่ะ แค่นี้พอ นี่ ตามมารยาทสังคมแค่นี้แก้วมันใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่เห็นปะใหญ่แล้วพี่นี่ <laughs> อืม ก็ได้อีกประมาณไม่กี่ดาวก็จะ หมดแล้ว อ๋อพี่วันโลฟินไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอนสวัสดีค่ะอันนี้คือกระดิกนิ้วเนี่ยเรียกผู้ชายเข้ามาป่ะ กระดิกไปแล้ว เข้ามา อิ่มแล้วอ่ะ ไม่ดื่มเหล้าค่ะฟินนี่ไม่ ฟินนี่ไม่ดื่มเหล้านะคะไม่สูบบุหรี่ค่ะแล้วก็ ไม่เที่ยวไม่เที่ยวกลางคืนค่ะ แล้วก็ไม่เที่ยวผู้ชายแล้วก็ไม่ไปบาร์โฮสด้วยนะคะรักแต่ยูจริงๆนะคะ นี่ค่ะคือชีวิตฟินนะคะ ลุคอาจจะดูแรงน้องฟินกินแต่ อะไรยาดองยาดองก็ไม่เคยทานเป็นคนที่แพ้แอลกอฮอล์แพ้แอลกอฮอล์แพ้เหล้าแพ้บุหรี่อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ทานเลยจะไม่เที่ยว ยังไม่ถามอันนี้คือเราบอกให้หมดเลยไงคะ บอกให้หมดเลย เราเป็นคนจริงใจ กับยูยูจะจริงใจกับเราหรือเปล่านะคะ อิ่มน้ำมาพี่โดนแก้วนึงเนี่ย พอแล้วนะ น้ำหมดแล้วน้ำเหลือแค่นี้เองเนี่ย เอ็ม เอ็มร้อยห้าสิบเหรอคะไม่ไม่ทานค่ะ ชอบทานน้ำอัดลม ก็ได้ เอาวันนี้เอาให้ได้พันพันถั่วก็พอ <laughs> กระท่อมก็ไม่ทานค่ะกระท่อมไม่ทานพี่โอไปแล้วก็ <laughs> เออพี่โอ โอตลอด
ธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษเหนือใครใคร รักก็ท่าดีทำเป็นเข้าใจ เธอจริงจังก็
เอาพี่โดนส่งมาเหรอนึงนะ หมุนก่อน
อย่างผมมันก็ไอ้แค่คนผิดหวังต้องคอยให้เพื่อน
ชุดนี้ใช่ไหมที่เคย บอก
เวลาอาเจียนเพราะเมารัก
ส่งจูบส่งจูบไปแล้วอ่ะอันนี้ไม่ไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยน
หน้าตาอย่างผมไม่เป็นแฟนจะไม่เอาไหน
ไม่ได้ออกเปลี่ยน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 
ให้ความ
<laughs>
เธอทำใจให้เธอ
ยาดมผลคือยาดมยาดมเหรอ อันนี้ยาดม
แค่เธอคนเดียวจะ
เอายาดมอะไรคือยัดตรงนี้ใช่ไหมพี่โดน อันอย่างนี้ใช่ไหมพี่โดน อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ยัดตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงยัดแล้ว
แค่คนอ่อน
<laughs> โอเค ยัดถูกแล้วโอเค
อกหักเสีย
แล้วก็แล้วก็บอกฟื้นไปได้ค่ะ
แพ้แน่ นอนเรื่องธรรมดา
กี่วิอ่ะยัดไปเลย
ถูกใจให้หมดเลย คนที่ผมมันก็ไอ้แค่คนผิดหวังต้องคอยให้เพื่อนมาลูบลามเวลาอาเจียนเพราะเมารั
โอเค
ก เธอ ก็
พอแล้ว
ผมไปเป็นแฟน
เอามาดมด้วย สดชื่น โอ้โหนี่ก็ยัดลึกแล้วแล้วก็โผล่มาตรงนี้เห็นไหมเนี่ยโผล่มาแล้วเนี่ย เพราะเออพูดถึงพูดถึงใช่ไหม เออแอปที่ควีนเคยไลฟ์ใช่ป่ะเขาบอกว่าเขาว่าดมยาดมระหว่างไลฟ์ เราปรากฏว่าแอปนั้นบิน ไอ ดี เขาบินจริงๆควีนก็เคยดมยาดมบ่อยนะ